โลจะไปครับปลาขาวหน่อย
เอาขี้ออกกระบอกแล้วนี่เสียงเนี่ย ขี้มันออกบ่เนี่ย
หัว มันออกหรอกค่ะ
ช่วย
ไปเก็บออกเองตัวจ้ะ
ก็ได้มาจังได
มันไปหางไปล้างเอาไม่ได้ล้าง
โอ้
จะไปทอด
ทอดอย่างเดียว
ทอดแซ่บ
ปิ้งบ่ได้ดอกไม่หีบ่ล้ม
เอาอีก
มันค่า โอ้สาวน้อยเมืองอุบล ว้าผักกะแยงคืองามตัว ปลาหากล้วย บก
เลือกเลยจ้า ละ50 บาทได้น้องไม่ได้นี่เบิดแล้ว เงามันขนบ่ลงไงพองามแล้ว
อืม
หนาก็ได้มา
มันใกล้สิหมดยามมันเหรอ
เนี่ย
ไอ้ตัวนี้เนี่ยถุงอยู่บัดนี้
40 บาททุกกันได้จ้ะถุงร้อย นั่นพันที่จืด
ขายอยู่ขายอยู่ขายอยู่ได้ร้อยนึงแล้ว ขายอยู่ได้ร้อยนึงแล้ว
เอาสองห่อ ที่จะว่าห่อ
ตัวเหลือง
มัดเท่าไหร่เนี่ย
20 บาทครับ น้องใหม่ไร
มีเล่นแม่
อันนี้ขีดตั้งบาทได้
ไอ้ขีด25 ครับ25 บาท
ขีดละ95 บาทเด้อ อยากได้อะไรเรียกได้เลยจ้า
ต้มแล้วค่ะ
คนรู้ใจเนาะปลาตองจ้าตองบ้าน
เป็นใส่หมู
จ้า
นี่มันคือหยัง อยู่ที่โป้มบ่ โอ้ อร่อยที่โป้ม มีตั๊กแตน
มันบ่แซ่บ
เดี๋ยวก่อนจะไปต้มไหม
แซ่บแพงเด้อเอาถุงบาทเอา 20 บาทจ้ะ
อันนี้คืออหย่างตัวหมดแต่เนี่ย
ไหนต้มผัดต้มผัดกะทิแซ่บอยู่เด้
เห็นบ่จักบาท
5 ชิ้น 20
โอ้บ่รู้ใช้สามหมูไม่มาก
วันนี้โปรโมชั่นดีค่ะลูกค้าจากการดีนะคะวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะราคาดีมากๆเลยของแท้แน่นอนค่ะลูกค้า
บ่ปลาคอน้อย ปลาขอนบ่นี่ ปลาลงตอนเนาะปลาขอน ปลาลงตอนลงลีลงวีวีแล้วบาดเฮา หมากอีหยังเลยนี่
ไม่ละยี่จ้ะพอ
แบบนี้เราไม่กินกับเปลือกเลยเสียเลี้ยงมันอ่อน
เปลืองเหรอ
แล้วกันมุ่งสู่ ซื้อหยังน้อเนาะโอ้กบ กบน้อยเมืองอุบลบ่ <laughs> กบมาแต่อุบล
ป้าบัวกำเท่าไหร่อ่ะ ห้องวะไก่เดี๋ยวสองตัวร้อยเดียวร้อยเดียว ไก่เดี๋ยวสองตัวนะจ๊ะไก่20กูหน่อยแจกใจเห็ดไปที่บ้านเฮา
โอ้ย นี่คือหยังนอนโคโลอยู่นี่
ว่าน้อยตัวเป็นหนึ่งแซ่บ
โอ้ เป็นจังซี่วะ
น้องมันก็มี
งัวหน่อย
<laughs> เออตื่นหมด กำลังเคยเห็นเนาะ เอ้ย
อย่าไปตื่นด้วยของแซ่บอีสานนะจ๊ะ
มีท่านมีคนอยู่บ่นี่
บ่เร็ว
อืม
เอาไปโลละ200เนี่ยตรงนี้อยู่นี่23 กิโลก็ได้ อย่างคนมาลงงานก็บ่เบิด
ของบ้านเขาค่ะ ของคือย่างมาจากกาฬสินธุ์เบิดเนี่ยค่ะกับตาดำๆนาดำๆมาจากกาฬสินธุ์กัน ปลากับกัวใส่เนื้อนะปลาอยู่เสียว พอว่าเขาอยากให้มุเจ้าได้กินบ่ต้องไปขายง่ายแต่พอเพชรกินเลย เออ
นี่เนื้อปลายังครับนี่
อันนี้ปลาบึกจ้า ปลาบึก
20 บาทจ้า
อร่อยจ้า พันโลละ80จ้า นี่ตายมันเขาเย็บ
นี่หมหอยยังนี่
หอยปังค่ะพี่หอยปังอร่อยค่ะพี่
นี่จานจะบาทเฮ็ดไข่
เอาอะไรครับดูกันก่อนจ้า ได้ชมได้นะครับ
บรรยากาศตลาด ลาวบางบอนครับพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปหน้าครับพี่น้องมาเลาะให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามีหยังขายเนี่ย ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม